มาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นนะคะผู้ฟังคะแล้วก็ยังเป็นประเด็นอยู่จนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือเรื่องที่คุณอนุทินเนี่ยได้ออกมาโพสต์
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
และคุณเธอโพสต์ตอนตีหนึ่ง สุดๆจริงๆ
<laughs> เหรอ <chuckles> เออ
ออกมาโพสต์นะในช่วงที่ท่านนายกเนี่ยอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยเดินทางไปเยือนจีนนะคะไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอ่ะคือตอนนั้นมันดังแต่เรื่อง
ค่ะ
รองเท้าเพชรของเธอ <laughs> ไม่ค่อยจะดัง
เออ มุกติดมุกเออ
ใช่ที่ติดมุก
ติดมุก
นั่นแหละค่ะก็ไปมาเนี่ยนะมันมีเรื่องของคำเตือนค่ะ คำเตือนท่านนายกในเรื่องของการเปิดบ่อนคาสิโนโดยทางสีจิ้นผิงเนี่ยย้ำถึง3ครั้ง ในที่ประชุมระดับผู้นำเลยว่าให้ยกเลิกนโยบายนี้เสียเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยจะออกมาตรการต่างๆที่จะทำให้คนจีนแล้วก็กิจการต่างๆของจีนเนี่ยปรับท่าทีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวรวมไปถึงท่าทีทางการค้าด้วยแล้วก็การลงทุนด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าเรื่องนี้นะโอ้ก็มีการมองกันต่อไปอีกนะบอกว่า คือวันนี้หลายคนออกมาสนับสนุนนะคะว่าเอ้ยมันเป็นไปได้นะ มันเป็นไปได้ที่ทางตัวคุณอนุทินเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้นะคะว่า
ค่ะ
เรื่องไอ้การสนับสนุนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ ที่ทางตัวคุณอนุทินเนี่ยเขาออกมาบอกเอาไว้เลยบอกว่า
ค่ะ
คุณแพทองธารเนี่ยคือถึงแม้ว่าจะไม่สนใจแต่เรื่องนี้มันมีแนวโน้มของความเป็นจริง
อืม
เพราะ มันสะท้อนได้จากความเคลื่อนไหวที่ผ่านมาทั้งหมด
ค่ะ
ของทางจีนค่ะนั่นก็คืออย่างธุรกิจคาสิโนนะ ที่ถูกขยายขอบเขตและจับกลุ่มเป้าหมายสำหรับในมาเก๊า
ค่ะ
ซึ่งทางตัวของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยได้พูดเอาไว้นะคะว่าเนี่ยดูซิอย่างมาเก๊าไปพูดกับทางสีจิ้นผิงด้วยคือเปรียบเทียบบอกว่าเนี่ยอย่างมาเก๊าเองเนี่ยเขาเจริญเติบโตมากในส่วนของคาสิโน
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยนะถ้าดูในมาเก๊าเนี่ย
อืม
คือมาเก๊าเนี่ย GDP เนี่ยเกือบครึ่งเนี่ยใช่มาจากคาสิโนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือตอนนี้
ค่ะ
ธุรกิจคาสิโนเนี่ยที่มันถูกขยายขอบเขตแล้วก็จับกลุ่มเป้าหมายใหม่ในมาเก๊าเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของความบันเทิงอื่นๆแทนละแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งละทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าสีจิ้นผิงนั่นแหละไปเตือนให้มีการเปลี่ยนรูปแบบใหม่สำหรับในมาเก๊าเนี่ยนะคะแล้วก็รวมไปถึงตอนนี้มาเก๊าเองเนี่ยเขากำลังเน้นอุตสาหกรรมนะคะเกี่ยวกับการแสดงสินค้าการประชุม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าทางจีนเองเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะหวังพึ่งรายได้จากคาสิโนเป็นหลัก
ค่ะ
นอกเหนือจากมาเก๊านะที่สีหนุวิลค่ะกัมพูชาเนี่ยตอนนี้ก็มีสภาพกลายเป็นเมืองร้างขนาดใหญ่เลยเพราะว่ารัฐบาลจีนเองก็กดดันกัมพูชาเหมือนกันในเรื่องของไอ้การพนันออนไลน์เนี่ยก็เลยทำให้จีนเทาต้องทิ้งซากตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยกลับบ้านเกิด
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ฟิลิปปินส์เองก็ต้องปิดบริษัทพนันออนไลน์จำนวนมากค่ะมีการเนรเทศแรงงานจีนสีเทาเนี่ยหลายหมื่นคนออกจากประเทศเพราะว่าถูกจีนกดดัน เพราะนั้นเนี่ยธุรกิจเหล่านี้เห็นว่าก่อนหน้านี้เขาสร้างรายได้ให้กับรัฐบาลฟิลิปปินส์จำนวนมากนะ
ค่ะ
คือไอ้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันก็เหมือนกับเป็นการสนับสนุนคำพูดของคุณอนุทินไงว่าไอ้คำเตือนของสีจิ้นผิงเนี่ยมันต้องจริงแน่ๆมันเป็นคำเตือนที่ไม่ได้พูดเล่นๆน่ะ
อืม
แม้ว่าท่านนายกเองจะไม่ได้สนใจกับคำพูดที่ว่านี้แล้วก็ยังคงยืนกรานที่จะเดินหน้า
เดินหน้า
เรื่องของ Entertainment Complex ต่อโดยจะสังเกตได้จากคุณทักษิณนะเห็นไหม
ค่ะ
คือคุณทักษิณก็ออกมาพูดเหน็บๆไปที่ทางตัวคุณอนุทินน่ะที่บอกว่า
คุณอนุทิน
อยากสร้างใช่ไหม Entertainment Complex ที่ไม่มีกาสิโนอ่ะยกให้ชิโนไทยเลยเอาไปเลย
อืม
ดูซิว่าจะมีใครสร้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่คือก็เห็นได้เลยว่าถึงแม้ว่าจะมีการถอนไอ้ร่างออกมาเนี่ย
อืม กฎหมายค่ะ
แต่
ไม่ได้ไปไหน
ใน คือในความคิดของคุณทักษิณเนี่ยเหมือนรอเวลาที่เหมาะเท่านั้นเองที่จะนำเอาร่างนี้กลับเข้าไปที่สภาอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
แล้วนอกเหนือจากนะ กรณีที่ในคอลัมน์ผักกาดหอมลงเอาไว้แล้วอะดราม่าแอดดิกเองค่ะก็ลงเหมือนกันนะซึ่งดราม่าแอดดิกเองเนี่ยนะเขาลงไว้แล้วบอกว่าไปดูข่าวเก่าๆเนี่ยเกี่ยวกับจุดยืนของจีน
อืม อ่า ค่ะ
เกี่ยวกับคาสิโนแล้วก็พนันออนไลน์เนี่ย
อ่า
ที่คุณอนุทินพูดเนี่ยนะถึงสีจิ้นผิงเนี่ยมันมีมูล
น่ะ
เพราะว่าจุดยืนแล้วก็หลักการของสีจิ้นผิงเนี่ยยังคงชัดเจนตลอดว่ารัฐบาลจีนเนี่ยไม่มีความคิดในการนำเอาการพนันทุกประเภทเนี่ย เป็นกิจกรรมที่ถูกกฎหมายเพราะแม้ภาครัฐจะมีรายได้มหาศาลจากการนำธุรกิจใต้ดินเหล่านี้มาอยู่บนดินมากแค่ไหนก็ตามมันไม่อาจเทียบได้กับความเสียหายทางเศรษฐกิจที่มันจะเกิดขึ้น
ค่ะ
จากการที่คนจีนจำนวนมากเนี่ยกลายเป็นผีพนัน แล้วก็ในทางทฤษฎีเนี่ยรายได้ของรัฐนะจากการพนันเนี่ยมันเป็นประโยชน์ในระยะสั้น
อืม
แต่ว่าไอ้การมีบ่อนและพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเนี่ยประชาชนเนี่ยที่เข้าถึงได้ง่ายเนี่ยมันเป็นการทำลายเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ
อืม
ซึ่งผู้นำที่มีวิสัยทัศน์เนี่ยก็จะมองเห็นประโยชน์ไงของชาติและประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ทำให้การพนันเป็นกิจกรรมที่ถูกกฎหมายโดยเฉพาะกับประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยที่ประชากรส่วนใหญ่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันทางปัญญาที่มากพอ
ค่ะ อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยคือหลายคนออกมาสนับสนุนเลยว่ามันมีมูล
ใช่ มันมีมูล
อืม
แล้วถามว่าถ้าดูตัวเลขเนี่ย อันนี้มีข้อมูลของอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรชิตวันชนะกุล
อืม ใช่อาจารย์ชิตวันน่ะ
ของเกษต
พูดเอาไว้เลย
รศาสตร์
อืม
การเมืองนะของมหาวิทยาลัยเกษตรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะพี่เด้งค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราเบรกพักแป๊บนึง
ใช่ๆอ่ะเบรกกันก่อนแป๊บค่ะ
ค่ะค่ะ
มาว่ากันต่ออาจารย์ชิตวัน
อ่า อ่าค่ะ
ที่พูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของกาสิโนนี่แหละคือทุกคนเนี่ยตอนนี้ออกมาสนับสนุนนะคะ
อ่า ค่ะ
ว่าโอ้มันเห็นภาพชัดเจนไม่ต้องอะไรหรอกนะเราเห็นได้จากการพัฒนาของจีนนะที่เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งกาสิโนเลย
ค่ะ ไม่ต้อง
เห็นไหมเขาเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดอ่ะ
ใช่
เออ
แล้วคืออาจารย์ชิตวันนี่คือเขียนหลายมุมมากนะคะ แต่ว่าหนูเดี๋ยวนงขอหยิบบางมุมประเด็นที่อาจารย์
อืม อืม
ชี้ไว้เนี่ยน่าสนใจคือ
อืม อืม
ถ้าเอาเรื่องตัวเงินเป็นตัวตั้งอ่ะแน่นอนแหมธุรกิจคาสิโนอ่ะมันมหาศาลอยู่แล้วใช่ไหม
อืม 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 แต่ทีนี้มันต้องมองผลกระทบที่จะตามมา
ใช่ แต่มันอยู่ที่ว่าจีนเขาไม่ได้เลือก
อืม
เขาไม่ได้เลือกเอาแต่เงิน
อืม
หรือไม่ได้เลือกว่าอ๋อมัน
อืม
เพราะคือนี่พูดถึงคาสิโนแล้วก็พูดถึงเรื่องพนันอื่นๆด้วยนะคะ
อืม
ก็บอกว่า แน่นอนถ้าดูในแง่ของรายได้เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับรัฐบาลจีนจำนวนมหาศาลรวมไปถึง
อืม
เงินของนักพนันก็จะไม่รั่วไหลออกนอกประเทศด้วยแต่ว่า จุดยืนและหลักการของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยชัดเจนมาโดยตลอดว่า รัฐบาลจีนไม่มีความคิดที่จะนำการพนันทุกประเภทมาเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายเพราะถึงแม้ว่าจะมีรายได้มหาศาลแต่จากการนำธุรกิจเหล่านี้จากใต้ดินขึ้นมาบนดินแต่มันเทียบไม่ได้กับความเสียหายทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นจากการที่ชาวจีนจำนวนมากจะกลายเป็นผีพนันค่ะ
อืม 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 อืม
คือคุณภาพประชากรคือรากฐานของประเทศทุกประเทศนะ
อืม
ดังนั้นมาตรการที่จีนใช้ในการแก้ปัญหาพนันผิดกฎหมายคือเขาทำไง เขากลับเร่งพัฒนามนุษย์
อืม
ทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพ
อืม
แล้วกลับเดินหน้าปราบปรามการพนันผิดกฎหมายทุกรูปแบบอย่างเด็ดขาด
อืม
โดยเพิ่มความเข้มข้นทั้งการปราบปรามพนันข้ามพรมแดน
อืม
ซึ่งนอกจากจะเป็นสาเหตุของการให้ชาวจีนติดพนันแล้วเนี่ยยังนำมาซึ่งการฉ้อโกงฟอกเงินลักพาตัวกักขังค้ามนุษย์และลักลอบค้ายาเสพติด
อืม ก็เหมือนอย่างที่เราเนี่ยเป็นทางผ่านอะไปยังพวกแหล่งเหล่าเนี้ยในพม่าแล้วก็ในกัมพูชานั่นแหละ
ใช่ แล้วถามว่าถ้าพูดถึงเงินมันเยอะใช่ที่คุณทักษิณหรือว่ารัฐบาลพูดอ่ะ
อืม อืม
คือเงินมันเยอะแต่ถามว่าผลที่ตามมาเนี่ย
อืม
เป็นทั้งฉ้อโกงฟอกเงินลักพาตัวค้ามนุษย์ค้ายาเสพติด
อืม อืม อืม
จะเอาไหมให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางยาเสพติดของโลกเอาไหม
ก็คือการทำลายเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศนั่นแหละ
ใช่
ถ้าคุณเอาการพนันเนี่ยมาตั้งในบ้านเราไอ้พวกคาสิโนเนี่ย
มา ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็คือรัฐบาลจีนเขายังใช้วิธีทางการทูตด้วยนะในการส่งคำเตือนไปยังประเทศต่างๆ
อืม อืม อืม
ผ่านสถานทูตจีนในสิงคโปร์หรือว่าเกาหลีใต้ศรีลังกาเนี่ย
อืม อืม
ให้ประกาศให้ชาวจีนเนี่ยอยู่ห่างจากการพนันทุกรูปแบบ
อืม
คือเขาเอางี้เลยนะโดยบอกว่าการเล่นพนันของชาวจีนในต่างประเทศเนี่ยฝ่าฝืนกฎหมาย
อืม อืม
คือไม่ใช่ว่าคุณเล่นในจีนเท่านั้นกฎหมายจีนห้ามเล่นคุณถึงผิดกฎหมายไม่แม้กระทั่งคุณเป็นคนจีนไปเล่นที่ต่างประเทศก็ถือว่าผิดกฎหมายเช่นเดียวกันถึงแม้ว่า
อืม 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 อืม
อย่างในสิงคโปร์เนี่ย
ใช่ใช่ใช่เออเออ
มีคาสิโนที่สิงคโปร์ไม่ใช่ว่าคนจีนไปเล่นการพนันที่สิงคโปร์แล้วถือว่าถูกกฎหมายไม่ใช่นะจ๊ะ
เออ อืม อืม อืมอืม
คุณเป็นคนจีนคุณถือว่าผิดกฎหมาย
นี่เขายังพูดถึงเรื่องหมาเก๊าด้วยนะที่เพราะว่าหมาเก๊าเนี่ยต้องพูดบ่อยๆเพราะว่าทางตัวท่านนายกเนี่ยออกมาชูเรื่องหมาเก๊าไง
ชอบ มาเก๊าอืม
ว่าเนี่ยหมาเก๊าประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่านะ อาจารย์ชิตวันเนี่ยมองเลยว่ารัฐบาลเนี่ยจีนมองเรื่องของหมาเก๊าเนี่ยว่าเป็นเรื่องที่จะใช้คำว่าน่าอดสู
ค่ะ ค่ะ อดสู
เพราะว่าการเฟื่องฟูของอุตสาหกรรมกาสิโนเนี่ยมันทำให้หมาเก๊ากลายเป็นแหล่งกบดานของมาเฟียแล้วก็มีการฆ่ากันตายเนี่ยปีหนึ่งตกประมาณ120คนและหมาเก๊ายังเป็นฮับของการฟอกเงินอีกด้วย
ใช่ซึ่งถ้าไปดูเศรษฐกิจมาเก๊านะคะอันนี้ข้อมูลอาจารย์ชิตวันบอกว่าย้อนไปปี66เนี่ยสร้างรายได้ถึง 17.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐรัฐบาลท้องถิ่นมาเก๊าได้ภาษีจากคาสิโนเนี่ย 80% ของรายได้ทั้งหมดแต่เขาก็ยังจีนเขายังไม่ happy เลยแต่ตรงนั้นเนี่ยมันสะท้อนอะไรมันไม่ใช่สะท้อนว่าเงินเยอะแล้วก็เฟื่องฟูมันสะท้อนว่ามาเก๊านั้นกลายเป็นศูนย์กลางของการฟอกเงินต่างหากคือมันเป็นภาพที่คุณต้อง แปลให้ถูกอะว่าเฮ้ยเงินดังกล่าว มันคือเงินที่มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ จริงๆเหรอมันไม่ใช่มันคือความเทาความดำทั้งหลายเนี่ยมันกลายเป็นของถูกกฎหมายขึ้นมา แล้วกลายเป็นศูนย์กลางของการฟอกเงินนะคะแล้วก็ยังความควบคู่กันไปกับเรื่องของการปราบทุจริตคอร์รัปชันนะคะบอกลูกค้า VIP มาเก๊าทั้งหลายเนี่ยที่เกี่ยวกับ สีเทาเนี่ยเขาสามารถใช้มาเก๊าเป็นฐานฟอกเงินได้ ก็คือปราบปรามเลยทำให้ทำไม่ได้แล้วก็ยากมากขึ้นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงอีกหลายๆแนวทางนะที่จีนเขาทำซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนว่าจีนเขาพูดจริงมันคือเรื่องสำคัญที่เขามองว่าเขาไม่อยากจะให้เกิดขึ้นแล้วถ้าประเทศไทยเดินไปทางนั้นเนี่ยขอให้ทบทวนแล้วก็ดูดีๆนะคะเพราะว่าจีนเนี่ยเรามีนโยบายแบบนี้นะ แต่เขาก็ไม่ได้พูดตรงๆหรอกว่า นักท่องเที่ยวจีนจะไม่ให้นักท่องเที่ยวจีนมาเมืองไทยเลยหรือว่าเขาก็ไม่ได้ประกาศว่าคนจีนห้ามมาเมืองไทยนะแต่เขามีวิธีการอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะไม่ให้คนจีนมาเที่ยวเมืองไทยได้
คือมันจะส่งผลกระทบนั่นแหละ คือมันมองมาไปนะมุฟังนะเท่าที่พูดมาเนี่ยจัดรายการมาเนี่ยนะในจะเรื่องของเศรษฐกิจ ในจะเรื่องของการเมืองต้องบอกเลยว่าข้างหน้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรเลยนะทุกอย่างมันดูดำมืดมืดมนไปหมดอ่ะ มันเป็นปัญหาที่รออยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
น่ากลัวค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องพึ่งหมอดูอ่ะ จริงๆไปนั่งดูหมอดูว่าหมอดูเขาจะทำนายทายทักอะไรข้างหน้าแต่ว่าเราก็ต้องดูหมอดูนิดนึงนะแล้วเราเอามาดูแบบเฉลี่ยกันว่าแต่ละคนเนี่ยไอ้ที่พูดซ้ำๆกันน่ะหลายๆคนเนี่ยพูดแล้วดูอะไรเหมือนๆกันเนี่ย
มาตรง
มีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านะมีอยู่ประเด็นนึงในเรื่องที่คุณทักษิณเนี่ยไม่ได้พูดในเวทีของเนชั่นก็คือปมประเด็นเรื่องของชั้น14เรื่องนี้นะโอ้โหคือหลายคนเนี่ยออกมาฟันธงว่ามันลำบากแล้วแหละลำบากสำหรับคุณทักษิณ
ค่ะ
เพราะว่านะประเด็นของมติแพทยสภาเนี่ยที่มีบทสรุปออกมาเนี่ยคือคุณผู้ฟังรู้ไหมว่าทางแพทยสภาเนี่ยนะเขาได้ส่งมติไปให้คุณวัชระเพชรทองหลายคนอาจจะงงว่าอ่ะส่งไปให้ทำไมคุณวัชระเพชรทองเป็นคนยื่นเรื่องให้แพทยสภาสอบพวกบรรดาหมอทั้งหลายแหล่เกี่ยวกับปมประเด็นชั้น14เพราะนั้นเนี่ยพอมีมติออกมาปุ๊บนะคะทางแพทยสภาเนี่ยเขาก็เลยส่งไปให้คุณวัชระเพชรทองได้ดูว่าเนี่ย สอบเรียบร้อยแล้วนะผลออกมาเป็นแบบนี้คือส่งไปแบบละเอียดมาก
อ๋อ
ปรากฏว่าคุณวัชระเพชรทองเอามา
โพสเหรอ
เปิดหมดเลยว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เลยเป็นบทสรุปคุณหมอวรงค์ออกมาสรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยว่าเนี่ยคืองานเนี้ยสรุปแล้วคือลำบากแน่ใช่ไหม
เปิดหมดเลยอ๋อ ค่ะ <laughs> ใช่
อืม
คือหมอวรงค์เนี่ย list ออกมาแบบ
อืม
เป็นเขาเรียกอะไรเป็นไทม์ไลน์เป็นไทม์ไลน์
คุณหมอวรงค์จะรู้ไงคนที่เข้าไปฟังอ่ะไอ้การไต่สวนของศาลฎีกาเนี่ย
คุณหมอวรงค์ฟังค่ะ
จะรู้เลยเพราะเดี๋ยวศาลฎีกานะคะจะเรียกแพทยสภาเนี่ยเข้าไป ไต่สวนในวันที่25กรกฎาคมนี้
ใช่
อืม
มี9ข้อที่คุณหมอวรงค์เขียนไว้เดี๋ยวน้องรวบรวบให้ฟังนะคะ
อืม ค่ะ
บอกว่าสรุป6ประเด็น สรุปประเด็นที่น่าสนใจแบบง่ายๆนะคะ
อืม
ข้อแรกคือบอกว่าแพทย์ผู้ตรวจร่างกายตอนกลางวันคือแพทย์หญิงรวมทิพย์
อืม
เมื่อ 22 สิงหาคมตรวจร่างกายและเขียนหนังสือส่งตัวนักโทษเนื่องจากว่ามีประวัติจากต่างประเทศหลายโรค
อืม อืม
ต้องได้รับการรักษาเฉพาะทางแล้วก็ตั้งใจให้ไปตรวจในเวลาราชการแบบผู้ป่วยนอกอันนั้นข้อ1ข้อ2คือ
อืม อืม
ช่วงกลางคืนประมาณ 3 ทุ่มถึง
อืม
4 ทุ่มพยาบาลโทรปรึกษาแพทย์ผู้ตรวจร่างกายตอนกลางคืนว่า
อืม อืม
นักโทษมีอาการแน่นหน้าอก
อืม
อาการเหมือนกับ สังเกตดูแล้วเหมือนกับอาการแย่ลง
อืม
แล้วก็อ้างว่าได้ปรึกษาแพทย์เวร
อืม
และได้แนะนำให้ส่งนักโทษไปโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
และจากรายงานที่ได้รับเนี่ยแพทย์ผู้ตรวจร่างกายก็สงสัยว่านักโทษเนี่ยเป็นโรคทางด้านเส้นเลือดหัวใจจึงแนะนำว่าไม่ควรที่จะสังเกตอาการในโรงพยาบาลของเรือนจำ
อืม
ควรจะส่งไปยังสถานพยาบาลที่เหมาะสม และพยาบาลก็ได้ขอใช้หนังสือส่งตัวที่เขียนก่อน
อืมใช่ตอนบ่าย
เขียนรอไว้ช่วงบ่ายช่วงกลางวันนะคะโดยทั่วไป
เออ อืม
ไม่ควรใช้ใบส่งตัวเดียวกัน
อืม
เนื่องจากว่าการเขียนใบส่งตัวตอนกลางวันจะเป็นโรคเรื้อรังเก่าที่มีประวัติจากต่างประเทศ
อืม อืม
ส่วนอาการตอนกลางคืนน่ะเป็นเรื่องของการเจ็บหน้าอกอะไรแน่นหน้าอกอะไรเนี่ยนะเป็นอาการวิกฤตที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันอันนี้ข้อ2นะส่วนข้อ3บอกว่า
อืม
วันที่23สิงหาคมพลตำรวจโทนายแพทย์โสพลรัตน์สัมภาษณ์ผ่านสื่อโดยพูดถึงปัญหาโรคความดันอ้างตัวเลข
อืม
บอกว่าตัวบนยังอยู่170ตัวล่างยัง115 โดยกลัวว่าความดันสูงมากๆเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องสมองขาดเลือดอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าจากข้อมูล
อืม อืม
พบว่า เวรเช้าเนี่ยตรวจความดันโลหิตอยู่ที่150 10
อืม
ซึ่งแสดงว่าแพทย์เนี่ยได้รักษาจนผู้ป่วยอาการทุเลาลงไปแล้วนะคะ
อืม
และแพทย์ท่านนี้สัมภาษณ์ว่ามีการเอ็กโคหัวใจตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้าแล้วก็สัมภาษณ์ต่อว่าตรวจปอดกับหัวใจยังอาการน่าเป็นห่วงค่ะ
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าในระเบียน พบว่า ไม่ได้บันทึกไว้เรื่องของผลการตรวจคลื่นหัวใจ ว่าผิดหรือปกติหรือไม่ได้มีเขียนไว้ด้วยว่าน่าเป็นห่วงไปจากเดิมหรืออะไรอย่างไรนะคะแล้วก็ไม่พบด้วยว่ามีการบันทึกว่าสัญญาณชีพเนี่ยน่าเป็นห่วง แล้วเช้าวันที่ 23 สิงหาคมความดันนักโทษเนี่ยทุเลาขึ้นจึงน่าแปลกใจคือนักโทษรายนี้ถูกส่งมาจากราชทัณฑ์ด้วยกลัวว่าปัญหาโรคขาดเลือดแต่ในการรักษาจริงเนี่ยเอกสารกลับเจอแต่เรื่องโรคความดัน ซึ่งข้อมูลจากรายงานนี้อ้างความเป็นห่วงของแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ไม่สอดคล้องกัน เพราะการส่งตัวจากราชทัณฑ์ก็ไม่ได้เจอแพทย์เจอแต่พยาบาล แล้วบอกว่าวันที่15กันยาออกใบรับรองแพทย์ตอนนั้นคือครบ30วันนะพี่เด้ง โดยพลตำรวจโทนายแพทย์ทวีสินอันนี้เป็นแพทย์ศัลยกรรมประสาทเขียนบอกว่าการรักษายังไม่สิ้นสุด จึงจำเป็นต้องรักษาในโรงพยาบาลแล้วบอกรายงานมีพบผ่าตัดนิ้วล็อก นิ้วล็อก
ผ่าตัดนิ้วล็อก
นิ้วล็อก
นอกจากจะอะไรนะเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยแล้วก็มาผ่านิ้วล็อกเนี่ยคือ2อย่างที่คุณทักษิณผ่า
เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ย ใช่ บอกแพทย์ผ่าตัดให้ถ้อยคำกับแพทยสภาว่าการอยู่ในโรงพยาบาลของผู้ป่วยเนี่ยไม่ใช่ปัญหาด้านศัลยกรรมข้อกระดูกและข้อ แต่เวชระเบียนรายงานว่า ไม่พบภาวะแทรกซ้อนใดๆรวมทั้งยังมีความเห็นของราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยบอกว่าปกติการผ่าตัดนิ้วเนี่ยนิ้วล็อกเนี่ยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลพี่เด้ง
ก็ใช่อยู่แล้วอะ
เราไม่ เร่งด่วน
<chuckles>
7มีเรื่อง
บุรดมมาไปผ่านิ้วล็อกนะยังจำได้เลยวันนั้นนะผ่าเสร็จปุ๊บขับรถกลับบ้านด้วยซ้ำ
<laughs> หมอไล่กลับบ้านใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
ใครก็จะไปนอนน่ะก็ไม่ต้องหมอไล่กลับบ้านหรอกเราก็ต้องกลับอยู่แล้วอะคิดดูแล้วยังสามารถขับรถกลับบ้านได้อะ
ไม่ นิ้วล็อก ส่วนเรื่องโรคหัวใจความดันปอดซึ่งแพทย์เนี่ยให้ถ้อยคำบอกว่าเป็นโรคเรื้อรังไม่ต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลแสดงว่าโรคที่ส่งตัวมาเนี่ยถูกส่งตัวมาก็คือไม่มีความจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลแล้วข้อมูลของราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยก็ให้ความเห็นว่าข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยทั้งโรคทั้งอาการทั้งการแสดงออกทางอายุรศาสตร์เนี่ยก็คือมันไม่ได้วิกฤตต่อการคุกคามชีวิต หรือว่าไม่ได้มีความเสี่ยงต่อภาวะวิกฤตณขณะนั้น หรือข้อ6คือถ้าจะเป็นปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังก็บอกว่าก็ไม่ใช่ภาวะฉุกเฉินอีกก็ไม่มีเหตุที่จะต้องถูกอยู่ในโรงพยาบาล ข้อ7คือบอกมีการออกใบรับรองแพทย์ตอนนั้นช่วงครบ60วัน ก็แพทย์ท่านเดียวกันนะคะพลตำรวจโทนายแพทย์ทวีสิน เขียนบอกว่าต้องรับการผ่าตัดเร่งด่วน เพราะมีอาการปวดรุนแรงมือและแขนอ่อนแรง ซึ่งราชวิทยาลัยออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยก็แจ้งบอกว่าไม่มีอาการปวดไหล่ขวามาก่อนแต่ต่อมาได้รับการวินิจฉัยว่าไหล่ขวาฉีก ออร์โธปิดิกก็จัดในทางออร์โธปิดิกก็จัดว่าถ้าเฉียบพลันเนี่ยก็ยังไม่ใช่เร่งด่วนอีก
อืม
หรือข้อ 8 โดยสรุปคือ
สรุปเลย
การออกใบรับรองแพทย์2ใบของนายแพทย์ท่านนี้เนี่ย
อืม อืม
ซึ่งเป็นประสาทศัลยแพทย์ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อ
<chuckles>
จึงไม่ควรจะลงความเห็นแทนแพทย์กระดูกและข้อ
อืมแทนแพทย์กระดูกและข้อเออ
จริงๆแล้วควรจะให้แพทย์ผู้เป็นเจ้าของไข้หรือแพทย์ผู้ผ่าตัดเป็นคนให้ความเห็นใช่ไหมคะ
อืม นี่แหละก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้พลตำรวจโทนายแพทย์ทวีสินเนี่ยโดนพัก
พัก
ใบอนุญาต
ใบอนุญาตไปใช่
คือไปให้ความเห็นในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้มีความชำนาญ
ใช่
อืม
แล้วสรุปสุดท้ายข้อ 9 ของหมอวรงค์เขียนไว้บอกรายงานของแพทยสภาก็ไม่ได้พูดถึงการออกใบรับรองแพทย์ตามกฎกระทรวงในช่วง120วัน
อืม อืม อืม
ว่าใครเป็นผู้ออกและออกด้วยเหตุผลอะไร
อืม
อืม
คือสรุปแล้วเนี่ยนะตามรายงานของแพทยสภาที่มีมติออกมาเนี่ยนะคะ
อืม
มันจะสามารถไปเทียบเคียงกันกับการไต่สวนที่เกิดขึ้นในชั้นศาลฎีกาว่าคุณน่ะให้การน่ะตรงกันไหม
อืม
ข้อมูลมันจะตรงกันไหมถ้าข้อมูลเนี่ยมันไม่ตรงกันเนี่ยมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแล้วแหละ
อืม อืม
และนอกเหนือจากนั้นนะที่น่าสนใจนะยังมีเนี่ยทางด้านของ คุณสมชายแสวงการเนี่ยซึ่งก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่เข้าไปนั่งฟังอยู่ในศาลเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมา เนี่ยก็จะบอกเหมือนกันว่าโอ้โหเด้งแบบมันคือแบบเนี่ยสนุกมากเลยมันมากเลยไปนั่งฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆนะมันจะสนุกจริงนะเต้เองก็เคยไปฟังก่อนหน้านั้นตั้งแต่สมัยตอนช่วงทนายสมชายนีละไพจิตรท่านยังมีชีวิตอยู่นะ
ในศาลใช่ไหมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านก่อนจะหายสาบสูญก่อนที่ท่านจะหายสาบสูญนะไปนั่งฟังคดี
ค่ะ
ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแหละ
อืม
คือสนุกเวลาเราฟังปุ๊บเนี่ยเราจะสนุกมากเลยว่าเฮ้ยคดีมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วยังจำได้เลยว่าหนนั้นน่ะ
อืม
ตำรวจนี่ ไม่ได้เรื่องเลยให้ตายเหอะคือใช้พยานปากเดียวเอาคำของคนคนเดียวเนี่ย
เป็นไง คนเดียว
มาอ้างอิงซึ่งมันไม่ได้ไง
อืม ค่ะ
เจอทางด้านฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเขาท้วงติงมาคือคุณตายทั้งเป็นเลยอ่ะ
อืม
ไปไม่ได้
อืม
ดันไปใช้พยานปากหนึ่งอ่ะมาเป็นข้อมูลไง
อืม
แล้วแถมถ้าเกิดว่าพยานปากนั้นเนี่ยมันไม่ใช่บุคคลที่น่าเชื่อถือนะคือตายไปเลยอ่ะแต่ว่าคุณสมชายแสวงการนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็พูดถึงกล้องวงจรปิดค่ะ ได้บอกเลยนะบอกว่ากล้องวงจรปิดที่มีเนี่ยนับร้อยๆตัวเนี่ยนะ
อ่า
เอาออกมาเหอะ เพราะมันจะเป็นหนึ่งในพยานปากเอกที่ถูกซุกซ่อนอยู่ไหนเนี่ยมันจะได้รู้เพราะยังไงซะในจำนวน181วันที่คุณทักษิณเนี่ยนอนพักรักษาตัวอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีทางหรอก
อืม
ที่กล้องมันจะเสียทั้ง180กว่าวันเนี่ย อันนี้แล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะปรากฏว่าทางคุณสุทธิยานชื่นฤทัยในธรรมเนี่ยเขาไปจัดรายการเลยเขาว่าเขาก็พูดให้ฟังโดยอ้างอิงจากผอ.คนหนึ่งจำไม่ได้แล้วตำแหน่งอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ภายในคุก
ค่ะ
จะเป็นห้องจะเป็นที่ที่คุณทักษิณเข้าไปนั่งอยู่ที่นั่นน่ะ
อืม
ปรากฏว่า มีคุณทักษิณไม่ได้ไปในคุกคนเดียวนะ
ค่ะ
พาเอาเลขาไปด้วย2คนเป็นผู้หญิง
อืม อืม
ถ้าให้เดาเนี่ย
อืม
คนหนึ่งที่ติดตัวคุณทักษิณตลอดเวลาเนี่ยคือพี่อีก เนี่ยก็เป็นเลขาส่วนตัวของคุณทักษิณนะสมัยตอนอยู่ทำเนียบเนี่ยก็จะเป็นคนที่หลายคนถ้าเกิดว่าไม่สังเกตสังการเนี่ยทุกคนจะไม่รู้เพราะไม่ค่อยมีข่าวไม่ค่อยมีเรื่องประเด็นของเธอสักเท่าไหร่แต่จริงๆเนี่ยคือคนใกล้ชิดของคุณทักษิณเลยซึ่ง
ค่ะ อา ค่ะ
ท่านเสรีพิสุทธิ์เองอ่ะก็จะเล่าให้ฟังว่าเวลาไปฮ่องกงไปต่างประเทศที่ไปเจอคุณทักษิณเนี่ยก็จะเห็นผู้หญิงคนนี้กับพี่ธวัชชัยจะเป็น2คนที่ติดตัวคุณทักษิณอยู่แล้วพี่อีกเนี่ยจะเป็นคนที่
ค่ะอา
ไม่มีครอบครัวเพราะฉะนั้นชีวิตเธอจะอิสระเธอจะไปไหนมาไหนได้แล้วก็จะมีคุณลักษณะอย่างหนึ่งเหมือนพี่ธวัชชัยเลยเป็นคนยิ้ม
อืม อ
ไม่พูดอย่าได้หวังเอาข้อมูลอะไรจากทั้งสองคนนี้อย่างเด็ดขาด
ื ม เหรอ อ๋อ
เนี่ยก็มีข่าวมาว่าไม่รู้ว่านั้นเนี่ยทางผอ.เนี่ยเขาเล่าคือเดาเอาว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละเพราะว่าเป็นคนที่ติดตัวคุณทักษิณตลอดแต่ว่ามีผู้หญิง2คนที่เข้าไปที่เรือนจำด้วย
อา อืม ค่ะ
แล้วคุณทักษิณเนี่ยนะก็อ่ะมันก็มีกระบวนการอะไรของเขาอยู่เนี่ยนะก็ว่ากันไปแต่ที่น่าสนใจอีกอย่างนึงปรากฏว่าในวันนั้นน่ะช่อง8อ่ะไปจ่อรออยู่
อืม
ขับรถจอดรออยู่
อืม
รอจนถึงประมาณเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่ง แล้วข้างในเนี่ยคือช่อง8ไม่รู้หรอกนะว่าข้างในเนี่ยเขาเอากล้องเนี่ยคอยส่องอยู่
อืม
ว่ารถคันนี้มานั่ง
มารอ
รออยู่เพื่อจะถ่ายภาพเวลาคุณทักษิณออกไปคือเขาต้องกะแล้วล่ะว่าคุณทักษิณจะต้องไม่อยู่ในเรือนจำจะต้องมีความเคลื่อนไหวอะไรแน่
อืม ค่ะ ออก อืม
โอ้โห ช่อง8อีกนิดเดียว
อ๋อกลับก่อนเนาะ
กลับก่อนพอกลับก่อนปุ๊บโอ้โหข้างในเคลื่อนไหวเลยโอ้ยแบบไปแล้วพอเขาคอยเจาะเขาเอากล้องเนี่ยจับไว้เลยว่าเฮ้ยช่อง8มันอยู่ออกไม่ได้
อ๋อเหรอ ก็คือที่ดึกๆนั่นน่ะรอให้ช่องแปดไปก่อนว่างั้น
ใช่ เขาลอยช่อง8ไปก็ยังนั่งคิดเลยนะว่าถ้าเกิดว่าช่อง8เนี่ยอูต้องยกย่องเลยนะ
<laughs> ไปรอโอ้ยน่าจะรอแบบ
พุทธอภิวันคุณสุดยอดมากลูกน้องคุณทำงานได้แบบ
เออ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  พี่พุทธพี่พุทธใช่ไหมพุทธะอืม
โอ้โห คือแบบลูกน้องแบบทำงานได้ขนาดนี้เลยนะรอกันได้แบบถึงเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งอ่ะ
เหรอ แล้ววันนั้นแบบ ใช่พี่พุใช่
คืออีกนิดเดียวอ่ะ
ใช่พุทธะไหมแบบพี่พุทธะบอกว่าเออถอน <laughs> ไม่รู้
<laughs> ข้างกายคนที่ของน้องเขาบอกว่าไปแล้วนะไม่ไปก็ยังนั่งคิดเลยนะถ้าเกิดว่าเขานั่งถ้าเกิดว่าช่อง8นะยังอยู่นะจนถึงเช้าเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นคือคุณทักษิณอาจจะไม่ไปก็ได้
เออสงสัย ก็ต้องอยู่ในเรือนจำในห้องห้องรอห้องพักคอย <laughs> อ๋อห้องผออ๋อ
ห้องผอ.เขาอยู่ห้องผอ. ก็อยู่ที่ห้องผอ.
อืม
อยู่ น่ะมันก็เลย นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
ค่ะค่ะอืม
ที่รู้มา แล้วก็นอกเหนือจากประเด็นเรื่องของชั้น 14นะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ฟังมันจะมีอีกเรื่องนึงอ่ะเรื่องของเสียงปริ่มน้ำของรัฐบาลเห็นไหมเพราะว่ารัฐบาลเองก็เจอ
ค่ะค่ะ
ประชุมครั้งแรกอ่ะต้องรีบปิดประชุมกันเลยเพราะด้
โอ้โห ล่มใช่ไหมเออ
วยเสียงปริ่มน้ำเนี่ยแหละคือตอนนี้ รัฐบาลเองก็ต้องยอมรับเลยนะว่ากำลังเป็นปัญหากับเสียงมาก
ค่ะ
ตอนนี้นะเสียงของรัฐบาลเนี่ยคุณผู้ฟังจะอยู่ที่ 55
อืม
คือตัวเลขกึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่248นั่นหมายความว่าเสียงของรัฐบาลมันจะเกินมาประมาณ7เสียง
ค่ะ
ก็จะทำให้รัฐบาลเนี่ยมีปัญหาสำหรับเสียงในสภาไม่น้อยเลย แล้วไม่รู้อันนี้มันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งหรือเปล่าด้วยนะที่ทำให้ถอนไอ้ร่างพรบ Entertainment Complex ออกไปถ้าเกิดว่ายังดันทุลังเอาเข้าเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเพราะมันเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลด้วยนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็รู้ๆกันอยู่ว่าพรรคประชาชาติเขาไม่เอาด้วยอ่ะถ้าพรรคประชาชาติไม่ยกมือให้อ่ะแล้วพรรคอื่นเนี่ยจะยกมือให้ไหมรวมไทยสร้างชาติหรืออะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะแบบแพ็กกันแน่นก็ตามคือไม่มีอะไรที่แบบสามารถรับประกันได้มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ถอนออกไปก่อนดีกว่าเพื่อความมั่นคงรัฐบาลเพื่อเสถียรภาพของรัฐบาล
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
ก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะว่า
อ่า
ตอนนี้ ทางด้านของพรรคเพื่อไทยเองนะเขาพยายามค่ะพยายามที่จะสรรหาเสียงพวกบรรดางูเห่าอ่ะ เพื่อเสริมสถานภาพของรัฐบาลให้เสียงแน่นปึกอ่ะตอนนี้มีข่าวออกมานะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาหามาได้ประมาณ
เออ
15-20 เสียง
อืม
มีการ confirm ว่าเขากันเอาไว้ประมาณ 15-20 เสียงเพื่อที่จะพยายามดันให้เสียงของรัฐบาลเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
270-275 ให้ได้
ค่ะอืม
และตอนนี้มันมีปัญหาคือมันไม่เหมือนกับรัฐบาลช่วงก่อนแล้วที่พรรคประชาชนเนี่ยไม่หือไม่อือ
อืม
ก็ไม่อะไรมากมายอะไรเงี้ยก็เล่นไปตามบทแต่ว่าตอนนี้คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยโหจัดเต็มมาก
อืม
อย่างวันแรกอ่ะที่สภาล่มกันไปเนี่ยนะจะเห็นได้เลยว่าเหมือนพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาทดลองละเขาทดลองเสียงของรัฐบาลน่ะ
อืมอ๋อค่ะ
คือวันนั้นเดินออกทันทีตอนช่วงที่จะนับ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นการทำหน้าที่ของพรรคภูมิใจไทยอ่ะ แบบเต็มพิกัดมากคือเต็มพิกัดมากในฐานะ
เต็ม ทำจริงใช่ไหมเอ อฝ่ายค้านจริงค่ะ
ของพรรคฝ่ายค้านในเวลานี้เพราะนั้นเนี่ยคือรัฐบาลไม่สามารถนิ่งนอนใจได้เลยในสภา
อืมพี่เด้งเออ
เขา ถึงมีการประกาศออกมาไงประธานวิปรัฐบาลนะห้ามลาห้ามขาดห้ามตายห้ามป่วย
ค่ะ แล้วก็อะไรนะบอกว่าเดี๋ยวไม่งั้นถ้าเกิดใครลาใครอะไรเราก็
อืม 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 อืม
สะกิดใช่ไหมว่าต้องลาสสบัญชีรายชื่อ
เขาให้ลาออก
ให้ลาออกเออแล้วบอกว่า
พวกที่ได้เป็นที่มีตำแหน่งอ่ะเป็นรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ย
เออให้ลาออก
ก็นี่คุณสุชาติเขาก็ลาออกไปละ
เออใครไม่ลาออกเดี๋ยวจะแฉ
อืม
เออว่าไม่มา
อ๋ออันนั้นน่ะคือพวกที่ไม่มา
ไม่มา
พวกที่ไม่มาประชุมอ่ะเขาจะแฉให้หมดเลยเออ
แฉให้หมดเลยเออว่าทำงานกี่วันกี่วัน
ใช่พวกไม่ทำหน้าที่อะไรเงี้ยให้ประชาชนได้รู้มันจะมีผลกับการเลือกตั้ง
อืม
รอดูอ่ะถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะ <laughs> อยู่ในจำนวนสสเนี่ยที่ไม่ยอมมาประชุมอ่ะจะแฉไหม <laughs> แฉต้องแฉให้หมด
เออ แต่ว่ารอบล่าสุดนี่คือมีงูเห่าของภูมิใจไทยป่ะพี่เด้ง
ใช่ใช่
เออ
มีงูเห่าของภูมิใจไทยด้วยซึ่งก็บอกว่าก็เป็นงูเห่าเดิมๆนะ
อ๋อเนาะแต่10
นะ
ถึง 20เสียงนี่คือดูแล้ว น่าจะช็อปมาจาก
ก็คงมันนั่นแหละก็คงนั่นแหละอยู่ในนั้นอ่ะ
ฟาร์มไหนเอ่ย ฟาร์ม
อืม นี่ไม่ต้องอะไรวันนี้เห็นข่าวยัง
ยังค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสอ่ะ
อ่า
เขาออกมาประกาศเลยเมื่อวานเขามีงานอะไรสัมมนาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อ่า
ปรากฏว่านี่ร้อยเอกธรรมนัสนะเขาออกมาประกาศไว้เลยบอกว่า
ค่ะ
ผมอะคือคนบ้า กล้าทำกล้าคิด รอบหน้านะผมพร้อมจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
อ
โดยจะได้สืสเนี่ย70เสียง
ม อือหื
และจะกวาดสสทุกพื้นที่เลยแล้วแถมยังขู่ไปด้วยนะ
อ ค่ะ
ขู่คุณสันติพร้อมพัฒน์อะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเตรียมเลยนะเพชรบูรณ์เนี่ยผมจะไปเก็บที่เพชรบูรณ์บรรดาสสอ่ะ
อ๋อเหรอจะไปบุกถิ่นเขาอะไรเงี้ยเหรออืม
ใช่ พังงาตอนนี้ประกาศเอาไว้นะคะคือที่จังหวัดเพชรบูรณ์กับพังงาค่ะ
อืม
บอกเจอแน่
อืม
โอ้แล้วภาพนะภาพที่ออกมาในข่าวเนี่ยคือฮึกเหิมมากอ่ะ เนี่ยดูดิแล้วเอกธรรมนัสอ่ะฮึกเหิมไหมล่ะ
อ๋อเตรียมลุย อ๋อ
เขาบุกทะลุยมากนี่ไม่ไว้หน้าประกาศกวาดสสเลยค่ะ
อะไรนะ70เกิน70คนแน่นอนนี่เหรอ
แต่ขอโทษเถอะ70อ่ะก็ได้เท่ากับภูมิใจไทยเวลานี้นะ แล้วมันจะได้เป็นรัฐบาลได้ไงอ่ะ จะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ไงยังงง
<laughs> เออ อืม
ต้องได้อย่างเนี้ย100กว่าเสียง
นะ ร้อยกว่า
ดูสิ
ค่ะ
ขนาดเพื่อไทยเขาได้มาเนี่ย141นั่นก็142ยังแพ้ก็เลย
เออ
<laughs> แต่ก็ได้เป็นรัฐบาลนะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
อืม